Foodplanet ร่วมกับ บริษัทป้าสั่งยาสอนจำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ ชิมหมดชาม สนับสนุนโดย โครงการบ้าน The Touch จักรยาน LA Bicycle AJ DVD พระเอกตัวจริง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ 50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อพับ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 แหม วันนี้ ต้องให้เข้ากับบรรยากาศนิดหนึ่ง ของมักเลย มีความสุขจังเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการชิมหมดชามค่ะ รายการวาไรตี้สุดแซ่บแซ่บเวอร์อร่อยสุดๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะเมนูที่แตงโมเพิ่งชิมหมดชามไปเมื่อสักครู่นี้ อาจจะยังดูไม่ทันใช่ไหมคะ ก็คือเมนูส้มตำป่ากับเมนูไก่ทอดตะไคร้ค่ะ ส้มตำป่านี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่ารสชาติอร่อยสุดๆแซ่บสุดๆนัวสุดๆอร่อยแบบม่วนซื่นอีหลีเอหลอกระดอกระเดียเด้อค่ะเด้อเด้อดังเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อแตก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  พอกินแล้วออกอาการเลยค่ะ แล้วก็ไก่ทอดตะไคร้นะคะ มีความหอมนะคะ หวานมันเค็มกรุบกรุบกรอบกรอบเข้ากันได้ดีกับตำป่านะคะ จานนี้อย่างแน่นอน คุณผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า เมนู 2 เมนูนี้ตำป่ากับไก่ทอดตะไคร้แตงโมได้แต่ใดมา เดี๋ยวสักครู่ค่ะ แตงโมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปย้อนรอยนะคะ กับอาหารสุดอร่อย 2 จานนี้ตำป่าและไก่ทอดตะไคร้ค่ะ พร้อมหรือยังคะ เราไปว้าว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 กันได้เลยค่ะ เดินนางเดอเดินนางเดอเดินเดินนางเดอ คุณผู้ชมคะ <laughs> ตกใจ เราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับร้านน้องฝ้ายอิ่มแซ่บค่ะนะคะต้นตำรับตำป่าและไก่บ้านทอดตะไคร้นะคะที่เราได้แบบเสาะแสวงหาแล้วก็ย้อนรอยมาที่ร้านตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าร้านแล้ววันนี้น้องแตงโมจะทำการล้วงค่ะ <laughs> จะล้วงความลับของเจ้าของร้านว่าเขาทำอะไรถึงได้อร่อยขนาดนี้ตามมาเลยค่ะ เข้ามาถึงในร้านแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านก็คือพี่วิเชียรนะคะเดี๋ยวน้องแตงโมตอนนี้เห็นว่ากำลังแหมง่วนกับการทำนะคะทั้งส้มตำอีกหลากหลายเมนูเลยเข้าไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับมด
ใช่พี่วิเชียรหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ถามนิดนึงค่ะพี่สำหรับร้านน้องฝ้ายอิ่มแซ่บนะจ๊ะมีประวัติความเป็นมายังไงเริ่มเปิดร้านตั้งแต่ตอนปีไหนจ๊ะพี่
ครับ เกือบ20 ปีแล้วครับตั้งแต่เป็นรถเข็นน่ะน้องแตงโมเป็นแต่เป็นรถเข็นเลย
เกือบ 20 ปีแล้ว ตั้งแต่เป็นรถเข็น เหรอคะรถเข็นขายในซอยเนี่ยเหรอ็จ๊ะ
เข นขายไปทั่วนะครับสมัยแรกลำบากมากครับ
อ๋อ ค่ะ
กว่าจะไปได้แบบนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับท่านผู้ชม
อ๋อตั้งแต่ตอนแรกที่พี่วิเชียรบอกว่าตอนนั้นเป็นรถเข็นลำบากมากกี่ปีพี่คือทำขายอยู่กี่ปีกว่าที่จะมาดังเป็นร้านน้องฝ้ายอิ่มแซ่บทุกวันนี้จ้ะ พอจะประมาณได้ไหม
ประมาณ 5-6 ปีครับ 5-6 ปีครับ
5-6 ปีก็ดังระเบิดเลย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
แอบถ่อมตัวค่ะแอบถ่อมตัวนะคะโอ้โหคุณผู้ชมขานะคะตอนนี้นะคะนอกเหนือจากแกงเห็ดรวมแล้วค่ะน้องแตงโมแอบเห็นค่ะพี่วิเชียรค่ะมีหลากหลายเมนูเต็มร้านเลยกว่า100
กับ
เมนูลองแนะนำนิดนึงสิคะมีเมนูอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็กำลังทำแกงเห็ดรวมก็เป็นที่นิยมของลูกค้าอยู่นะครับเพราะว่าเป็น
มีแกงเห็ดรวม
เห็ดรวมตอนนี้แกงเห็ดรวมที่ทำเสนอลูกค้าอยู่ก็คือแกงเห็ดรวม
จ้ะแล้วมีอะไรอีกจ๊ะ ส้มต
ก็มี ปูม้าทะเลสด
ำปูม้าทะเลสด
ใช่ปูม้าทะเลสดก็เป็นเมนูที่ยอดฮิตเหมือนกันครับ
นอกเหนือจากแกงเห็ดรวมถ้าเป็นพวกแกงนี่มีอะไรอีกบ้างจ๊ะพี่
พวกแกงก็มีต้มยำไก่บ้าน
ต้มยำไก่บ้าน
ต้มยำไก่บ้านก็มีครับ
อ้าวโอ้ยแซ่บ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 
แล้วก็มีต้มยำปลาช่อนนา
นะคะ ต้มยำปลาช่อนนา
ต้มแซ่บกระดูกหมู
ต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะยังไม่รวมกับ
และพวกแกงอ่อมต่างๆอ่อมหมูอ่อมไก่อ่อมเนื้อแล้วก็มีครับมีครับ
อ๋อมีอ่อมด้วย นี่ไม่ได้หาทานกันง่ายๆนะคะ
ใช่
มีแกงอ่อมด้วยนะคะเนี่ยก็ที่พี่วิเชียรบอกว่าเป็นหลากหลายเมนูเป็น100 เมนูเลย
คือแบบว่ามาที่ร้านนี่คือได้ทุกแบบทุกรสชาติ
เหมือนกับเรานั่งรถทัวร์ไปภาคอีสานเลยเนาะพี่เนาะเป็นรสชาติอีสานแบบดั้งเดิมเมนูที่พี่บอกไปมีเมนูที่แบบว่าลูกค้าสั่งเยอะๆเลย
เหมือน ใช่ครับ ครับ
ส้มตำอะไรคะพี่
เป็นส้มตำป่า
ส้มตำป่า
ส้มตำป่าแล้วก็ต้องคู่กับไก่บ้านทอดตะไคร้ด้วยนะน้องแตงโม
คู่กับไก่บ้านทอดตะไคร้ด้วยโอ้คุณผู้ชมขาเมนูนี่แหละค่ะที่เราตามหาและเป็นเมนูที่ยอดฮิตจริงๆด้วยเดี๋ยวไปชมเลยเนาะพี่เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปทำกันเลยเดี๋ยวให้พี่เขาเสร็จจากตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปดูหลังร้านค่ะว่าวิธีการทำของเขามีอะไรกันบ้างเอาเลยค่ะ
ใช่ ครับ